เอ้ยมี Marshall ใช้แล้วนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมีความแบบอ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา unbox ลำโพง Marshall ตัวแรกในชีวิตครั้งแรกที่นี่เลยนะคะ กับตัว Marshall Uxbridge ก็อุ้ยร้อน เพิ่งมาส่งเมื่อกี้ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าทำไมถึงเลือกซื้อลำโพง Marshall เพราะว่าช่วงนี้ work from home ก็เลยคิดว่า เออ ฟังเพลงไปทำงานไป น่าจะเป็นความคิดที่ดี ก็เลยตัดสินใจหาข้อมูลว่าจะซื้อตัวไหนดี แล้วก็มาเจอกับเจ้า Marshall ตัวนี้ แล้วก็พบว่า มันน่าโดน ตื่นเต้นมาก เพิ่งมาส่งเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยโอ้โห จะบอกว่าทาง Banana เยี่ยมมากกับการส่งไว ส่งไวจริง สั่งปุ๊บ เงินยังไม่ทันตัดส่งแล้ว ไม่ใช่ มา เรามา unbox Marshall Uxbridge ตัวแรกของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาครับ โอ้ โอ้ มา กับลำโพงตัวแรก Marshall
ลำโพงหรือวิทยุ
เฮ้ยห่อดีมากเลยอะค่ะ โอ้ มา มามาชื่นชมความสวยงามกันหน่อย อ่ะทำไมกล่องโดนแกะแล้วอะหรือข้างในจะเป็นก้อนอิฐ เฮ้ย ไม่ได้นะ แกะแล้ว <laughs> แกะแล้ว เออเดี๋ยวนี้บานาน่าเขาขายของมือสองด้วยเหรอ อืม กล่องสวยมาก ไหนดูดิ Endless Way to Listen จากเท่าที่เห็นก็ต่อ Wi-Fi หุยเล่นผ่าน Apple AirPlay ได้ด้วยอ่ะ Bluetooth แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เลือกมาจริงๆมันจะมี สอง ตัวก็คือมีตัว Amazon Alexa แล้วก็มีตัวนี้ Google Assistant แล้วเราก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วสำหรับ Google Assistant นะคะ มายังไงดี Voice Control เด้อว่าบาปแม่คราวนี้แล้วก็สั่งกันเพลินไม่ต้องลุกแล้ว ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ไม่ไกลค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น มา ยังไงดี โอ้โหห่อมาดีมาก ชอบความแบบว่าห่อมาเหมือนเราแกะของขวัญอะมีความแบบ อ่ะ สวยสวย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน้องนะ น้องเขาก็จะน่ารักปุ๊กปิ๊ก เป็นน้องตัวเล็ก โอ้ไป น้องไม่เป็นตัวเล็กอย่างนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีสายมาให้ด้วยนะคะ เราก็จะมาดูมีสายอะไรมั่ง อืม แพ็กเกจคิดมาแล้วว่า work ก็คือให้แกะอย่างเดียวนะคะ เก็บกลับคืนไม่ได้ ข้างในก็มีคู่มือนะคะ overall package ก็จะเป็นสีดำล้วน ดำดุเท่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าดุมาก ก็จะดูsleek ดูแบบหรูหราอยู่ในทีนะ นี่ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยสองอัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับ safety นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น quick start guide ไหนเขาว่าไงดูดิ โอ้โห มีแต่ภาษาอ่านได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย Dutch Italiano เนี่ย โอ้ตายละ มีภาษาไทยไหมคะ
สินค้าหนีภาษีไม่ได้ไม่มีภาษาไทย
ไม่มี ตายแล้ว แต่ว่าตอนดูในเว็บก็เขาบอกว่าเป็นตัว อี ยู ก็ไม่แปลกใจว่า <laughs> ทำไมไม่มีภาษาไทยเนาะ เออ แล้วก็มีสายไฟ รีวิวสายไฟนะคะ ก็สายไฟ ถ้าอยากรู้ละเอียดแนะนำ contact ไปที่ทาง Marshall เพราะเราก็รู้แค่นี้ มาดูน้อง น้องตาเล็กลูกคนใหม่ของบ้าน ในตัว อ่า material ถ้าที่ฟังดูก็เป็นพลาสติกตัวพื้นผิวแบบ matte นะคะ matte ดำ เป็นดำด้านเนาะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีปุ่ม control ต่างๆเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียง หยุดเล่นเพลง แล้วก็มีไมโครโฟนตรงนี้ ไว้สำหรับ voice control เนาะ สวยอะตัวปุ่มแล้วก็โลโก้ก็จะเป็น rose gold material เนาะ เป็นโลหะ ไม่มั่นใจว่า <laughs> โลหะอะไรแต่สีสวยชอบด้านหลังก็จะมีโลโก้ Marshall ปุ่มต่อบลูทูธแล้วก็ตัวเสียบสายไฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ก็ง่ายๆ เรียบๆ ไม่มีอะไรเยอะ ใช้ไม่ยาก เหมาะกับคน cool ๆอย่างเรา เรามาเริ่มลอง voice control กันก่อนเลยนะคะ โอเค Google
Your device isn't set up yet. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet.
อ้าว แห้ง เขาบอกให้โหลดอะไรนะ เอาให้โหลด Google Home App หลังจากที่เราไป set up ตัวเจ้าลำโพงตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาลองเล่นกันเลย โอเค Google play Save Your Tears by The Weeknd
Save Your Tears by The Weeknd, sure. Playing on Spotify.
ทีนี้เราก็จะมาลองดูเนี่ยตรงนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรปกติเลย นี่ก็จะลดเสียง นี่ก็จะเพิ่ม อืม เสียงดังใช้ได้เลยอะ แล้วก็มาลองเพิ่มเสียงทุ้ม เสียงเบสดูเนาะ ใช้ได้อยู่นะ ตัวเล็กๆนี่ก็ไม่เบาเลยนะ อืม ลองเพิ่มเสียงอีกนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงแหลมเนาะ อืม เสียงตัวนี้มันก็จะชัดขึ้นมาอีก อืม อืม จริงๆเราชอบประมาณนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตั้งแต่ที่เราได้แกะกล่องลองใช้แบบคร่าวๆ เราคิดว่า เฮ้ย มันโอเคเลยนะ สมราคาขนาดกระทัดรัดกำลังดี แต่ข้อเสียที่เป็นข้อเสียที่ของเราเองก็คือ เวลาเราใช้ตัว Assistant เนี่ย ต้องออกเสียงชัดๆนิดนึง ก็คงจะต้องปรับๆกันไปเนาะ รวมๆแล้ว โอเค คุ้มราคา ราคากำลังน่ารักเลย เป็น Marshall ตัวแรกที่ราคายังไม่ถึงหมื่น แล้วก็ดีไซน์สวย ตั้งตรงไหนก็ไม่อายเขานะคะ ไปคุยได้ เอ้ย มี Marshall ใช้แล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเป็นไงก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ รอบหน้าเรามีอะไรมา unbox หรือว่ามีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังอีกก็เราติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย